มีความสุขนะในการทำบุญกับทางวัดดอนใหญ่นะจะมากจะน้อยอย่างไรไม่เป็นไรนะ แต่ก็ถือว่าเราได้ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะในการทำบุญกับทางวัดดอนใหญ่ ของเรา การ บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณนะพี่น้องก็รับทานมงคลแล้วก็นะหลวงปู่ศิลาท่านบอกไว้ว่าใครสวมใส่กำไรหน้าจะเรียกโชคเรียกลาภเรียกความโชคดีความเป็นสิริมงคลนะเอาตามสะดวกนะ วันนี้วันเสาร์ที่สามเอ็ดพรุ่งนี้การเหรียญจับปีใหญ่นี้จะช่วยกุศลดลบันดาลให้พี่ชายโชคดีร่ำรวยเด้อเพียงโชคดีจ้าปีพศพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาต่อไปนี้พี่ชายจะมีความ นะไม่ตามภาวนาพุทธังมีคันดีย้ายไปดูพระองค์ไทยแล้วก็พระพระธรรมะและ ของปู่ศิลาและหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างน้ำไม่ตามภาวนาพุทธังมีคันดีย้ายไปดูพระองค์ไทยแล้วก็พระพระธรรมะราชาลีตีประสานผู้ลงปาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า ทางในช่วงเช้านี้ ก็ขอหยุด
หวานหน่อยกล้วยแขกจ้า
ขอบคุณที่จะไปไปได้เลยนะโยม
แขกมาแล้วจ้าเหรอ
วันนี้มาแก้บนเหรอครับ
จ้า
ออกโรงทาน
จ้า
เรื่องอะไรครับผม
บอกยายยายล้มยายเขาล้มแล้วไปเข้าห้องผ่าตัดน่ะ
อือฮึ
ก็ไม่รู้ว่าเขาวางยาหรือว่าบล็อกหลัง
อือฮะ
ก็ว่าขอให้แกฟื้นแล้วให้แกเดินได้
ครับ
ก็กลัวจะวางยาสลบแล้วกลัวแกไม่ฟื้นแต่หมอเขาไม่รับรองอะไรเราก็กลัวไง
ฮะ
นะก็เลยบนบอกกับไข่ไว้ว่า ถ้ายายเดินได้ แล้วแกออกจากห้องผ่าตัดน่ะ แกไม่เป็นไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมาแก้บนจะบนบนไว้สองวัน
อ๋อ
แก้ไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
แล้ววันนี้วันที่สองก็บอกกับไข่ขาดกันนะ
อ๋อ
สองวันแล้ว
บนเอาอะไรมาแก้บนครับผม
กล้วยแขกจ้า
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้า
ปีหกแปด ในเดือนธันวาเดี๋ยวหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างจะจะเรียกโยมมานะในการอ่าท้าวเวสสุวรรณนะ อ่า พยานมงคลเอาแบบไหนดี ดำจะเงาเหรียญนี้รับประกันตลอดชีวิต เอามายื่นมือมา อ่า จะได้ตามเหมาะสมนะ เอามาซื้อที่ดินหนึ่งร้อยบาทได้ลุ้นรับโชคแหวนทองคำขายทำธุรกิจต่างๆจะประสบความสำเร็จความโชคดีมีชัยขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยใหญ่ร่ำรวยใหญ่ขอให้องค์ปู่พญาครุฑมหานารักเก็บไว้ดีนะ
เห็นว่าวันนี้มาแก้บนเหรอครับผม
ครับผม
ของดีผู้ใหญ่บอกได้เลยมีนาคแท้ผสมสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
มาแก้บนเรื่องเอ่อขอท่านท้าวเวสสุวรรณไว้เกี่ยวกับเรื่อง
จะไม่ลอกไม่ดำแต่ว่าจำนำ
หน้าที่การงานครับ
ครับ
ไม่ได้นะเป็นงาน
ยัง
ก็
ผสมนะ
ไงครับผม
ขอเอ่อเนื่องจากตอนนั้นมีสัมภาษณ์งานครับ
ผสมนาคแท้สามสิบเจ็ดนะไปสแกนดูได้
ก็เลย
ฟันธงได้เลยผู้ใหญ่ไม่ไม่มา
มาบนกับเอ่อท่านท้าวเวสสุวรรณให้ได้ให้ผ่านการสัมภาษณ์งาน
ไอ้นั่นพวกเรา นะปลุกเสกดีด้วยหลวงปู่ศิลาด้วย
ที่ทำงานนั้นครับ
แล้วก็เก่งๆมากมายเลยทีเดียว
ก็บนเป็นข้าวสาร แปดกิโลกรัมแล้วก็
นะเพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราท่านทั้งหลายได้
น้ำเปล่า สิบห้าแพ็คครับ วันนี้ก็
ได้รับโอกาสได้รับของดีที่เราได้
เอ่อสมหวังครับ ก็เอา
บูชาติดตัวไปก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลในการ
พวกข้าวสารแล้วก็น้ำเปล่าที่ได้ลได้เอ่อบนไว้มาแก้บนครับผม
เป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรานะก็ขอบคุณพี่น้องนะที่เดินทาง
คืองานนี้มันเข้ายากหรือไงครับผม
อ่าใช่ครับงานนี้ค่อนข้างมีการแข่งขันที่สูงครับมีผู้เอ่อแข่งขันที่มาเข้าสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยมีอ่า
มาด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมาจากใกล้จากไกลมาเป็นคณะมาเป็นครอบครัว นะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการทำบุญที่
ครับ
คนเก่งๆหลายคนครับก็เลยตอนนั้นก็เลยมามาบน
วัดดอนใหญ่ของเราด้วยละกัน นะบุญกุศลที่เราได้สั่งสมกันไป
บนวันนั้นครับ อ่า
อ่าแล้ว
นะก็
ท่านท้าวเวสสุวรรณครับ
ก็ขอให้เราได้
แล้วบนไว้นานไหมฮะ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
มีความโชคดีนะ
สองอาทิตย์เอง
ครับผมวันนี้ก็มาแก้บนครับ
บางสิ่งบางอย่างที่เราที่
ครับผมขอบคุณมากครับขอโชคดีครับ
เราทำบุญนะ อ่าไม่ว่าเราก็
ครับ
ถือว่าในช่วงก่อนเที่ยงนะก่อนเที่ยงเลยอ่ายี่สิบนาที